สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 349 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆ FC ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมดูแล้วถูกใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174OIPTQ นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผมมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับหรือว่าท่านใดนะครับผมจะใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนในไลน์มาก็ได้นะครับผมจะเป็นไลน์ส่วนตัวของผมเองนะครับพี่ๆเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมส่งสติ๊กเกอร์หรือว่าพิมพ์ข้อความนะครับผมแจ้งว่านะครับผมสนใจนะครับผมเช่าบูชาพระเครื่องมากันด้วยนะครับ และสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าพระองค์ไหนนะครับแล้วก็จดเป็นหมายเลขขององค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งผมจะเรียงให้ตั้งแต่นะครับผมหมายเลขที่1ตรงด้านบนนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่25ตรงด้านล่างนี้นะครับผมถ้าได้สนใจรายการไหนก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมตรงนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจนะครับผมเช่าบูชาพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ของมือถือของพี่ๆทุกท่านนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันพระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1ใน EP นี้เลยนะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญที่ระลึกเยือนอินเดียนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปีพ.ศ. 2519นะครับผมเนี่ยนะครับเป็นชุดกรรมการ3องค์นะครับพี่ๆพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับอันนี้เป็นองค์ที่1ในชุดนี้นะครับผมเนี่ยนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมชุดนี้นะครับผมชุด3องค์ชุดกรรมการนะครับผมขออนุญาตนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับนี่นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญเยือนอินเดียนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมปีพ.ศ. 2519นะครับผมนี่นะครับราคาแบ่งปันชุดนี้นะครับผม 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม 1,200 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมอันนี้จะเป็นองค์แรกในชุดนี้นะครับองค์ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลข2นะครับผมในชุดนี้นะครับผมชุดนี้จะมีทั้งหมด3องค์3เนื้อเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ อันนี้จะเป็นองค์ที่2นะครับผมในชุดนี้นะครับ ผิวก็จะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเจ้าของเดิมแกเก็บไว้ในกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ๆไม่ได้เอาออกมาดูเลยนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆนี่นะครับผมอันนี้เป็นองค์ที่2ในชุดนี้นะครับผมสำหรับเหรียญเยือนอินเดียนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับผมเพื่อประกอบการตัดสินใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE @174OIPTQ นะครับองค์ถัดมาจะเป็นองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับผมก็คือองค์ที่3นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆนี่นะครับ เหรียญเยือนอินเดียนะครับผมหลวงปู่โต๊ะปีพ.ศ. 2519นะครับผม กรุงเทพมหานครนะครับ นี่นะครับผมสวยสดงดงามครับ กล้องอาจจะเลื่อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้เป็นหมายเลขที่1ใน EP นี้นะครับผมชุด3องค์นะครับผมชุดกรรมการเหรียญเยือนอินเดียหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่1นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผม 1,200 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ องค์ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข2นะครับผมหมายเลข2นี้จะเป็นรุ่นนะครับยิ่งมียิ่งรวยนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับผมอายุวัฒนมงคล79นะครับผมเนี่ยนะครับ รายการนี้นะครับผมหมายเลข2นะครับผมเหรียญยิ่งมียิ่งรวยหลวงปู่มหาศิลานี้นะครับถ้ามีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับ700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ อยากให้พี่ๆนะครับผมได้องค์พระที่ถูกใจนะครับอันนี้จะเป็นต่อโค้ดหมายเลข11นะครับผมหรือว่า11นั่นเองนะครับผม ธรรมอุทยานปีพ.ศ. 2556นะครับ หลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับผมรุ่นยิ่งมียิ่งรวยนะครับทองเงินรวยเฮงนะครับผมนะครับชื่อความหมายดีนะครับพี่ๆนี่นะครับผมราคาแบ่งปัน700 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่2นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับผมรายการถัดมานะครับผมเป็นหมายเลข3นะครับผมหมายเลข3นี้ก็จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อท่านเขียวนะครับผมเนี่ยนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อท่านเขียววัดทรงมนนะครับผมปีพ.ศ. 2513นะครับผม นี่นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับ 450 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม เหรียญหลวงพ่อท่านเขียววัดทรงมนต์นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมปี 2513 นะครับผม รายการหมายเลขที่3นะครับผมแบ่งปันนะครับ ให้ในราคา 450 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับนี่นะครับ สวยสดงดงามครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่3นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข4นะครับผมนี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆนะครับผม รายการหมายเลขที่4องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผม หรือว่าพระมงคลเทพมุนีนั่นเองนะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับผม ผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับ500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สวยสดงดงามนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่4แล้วนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่5แล้วนะครับผมรายการที่5นี่จะเป็น เหรียญนะครับผมนี่นะครับพระพุทธชินราชนะครับผมเป็นเหรียญกลมนะครับ รายการหมายเลขที่5นี้นะครับผมเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคานะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมลงกล้องให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันอย่างชัดๆเลยนะครับผม ท่านใดสนใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยสดงดงามนะครับผม เวลาลงกล้องแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆ700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่5ใน EP นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข6นะครับผมอันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมจะเป็นพิมพ์จัมโบ้1นะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับผมปิดทองกรรมการนะครับ นี่นะครับสำหรับรายการหมายเลขที่6องค์นี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคานะครับ550 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับปิดตาพิมพ์จัมโบ้1นะครับผมปิดทองกรรมการเนื้อผงเกสรนะครับ นี่นะครับผมเป็นแผ่นปิดทองนะครับผมนี่นะครับ ฝังตะกรุด2ดอกนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูลองชมกันได้นะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่ 6 แล้วนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับ อักขระอักษรนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมมีเส้นเกศานะครับ อยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่ 6 นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข7นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นพระ สมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมพศ 2518 ถึงพศ 2522 นะครับผมปลูกเสก5ไตรมาสนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับ รายการหมายเลขที่ 7 นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม 450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีหมายเลขที่ 7 นี้นะครับ 450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผิวเดิมๆนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลข 7 นะครับ ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็ LINE แอดนะครับผม174 OIPTQ นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 090-325-1096 นะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีหมายเลขที่ 8 แล้วนะครับผม สำหรับรายการหมายเลขที่ 8 นี้นะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะนี้นะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคานะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับผม750 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับนี่นะครับพระครูวิริยกิตินะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมอายุ 82 ปีนะครับผมเป็นเหรียญที่ระลึกในปีพศ 2511 นะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับพี่ๆผิวเดิมๆนะครับผมนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับผมพศนะครับผม 2511 นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันรายการนี้นะครับนี่นะครับสวยงดงามแบบนี้นะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 9 แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะครับผม นี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อทบหมายเลข 9 องค์นี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมเนี่ยนะครับปีพศ 2518 นะครับผมเหรียญหลวงพ่อทบนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อทบนะครับ650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมพ่อทบวัดโบสถ์นะครับ โพทองนะครับผม ฉลองอายุเมื่อครบ 95 ปีนะครับผมพศ 2518 นะครับ สวยมากๆนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม เหรียญหลวงพ่อทบวัดโบสถ์นะครับ ราคาแบ่งปัน 650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่ 9 นี้นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลข 10 นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้2หลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมนิ้วมือคมชัดเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีพิมพ์จัมโบ้2นะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมนี่นะครับ ลองดูกันนะครับผมท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันสุกิติมาหรือว่าหลังยันดวงใหญ่นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่ 10 ใน EP นี้แล้วนะครับผม นี่นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 10 นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 11 แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมปาสาธิโกนะครับผมรุ่นชนะจนนะครับผมพ.ศ. 2556 นะครับ นี่นะครับผมเป็นเหรียญลงยาน้ำเงินนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับรายการหมายเลขที่ 11 องค์นี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคานะครับผม นี่นะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับผมรุ่นชนะจนนะครับผมลงยาน้ำเงินนะครับผมเนี่ยนะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับอันนี้จะเป็นพญาไก่อยู่ด้านหลังนี้นะครับผมต่อโค้ดหมายเลข188นะครับ นี่นะครับผมจะเป็นต่อโค้ดไก่ตรงด้านบนนี้นะครับผม เหรียญสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับ นี่นะครับผม750 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับผมวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ 11 แล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆ750 บาทเท่านั้นนะครับผมได้พระมาสภาพพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้ก็แบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 12 แล้วนะครับผมรายการหมายเลขที่ 12 นี่จะเป็นพระปิดตายันดวงเล็กนะครับผมยันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเนี่ยนะครับพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่ 12 องค์นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผม650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับพี่ๆสวยงดงามแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผมหรือว่าสุกิติมานั่นเองนะครับ ราคาหลังยันดวงเล็กนะครับผมลืมขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าองค์นี้จะใช้ยันเดียวกับพิมพ์จัมโบ้2นะครับพี่ๆแต่จะย่อขนาดลงมานะครับเพราะว่าพิมพ์จัมโบ้2เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆมีขนาดที่ใหญ่กว่า ยันดวงเล็กมากนะครับผม รายการที่12ราคาแบ่งปัน650บาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่13นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปิดตายันดวงเล็กเหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นเนื้อคนละเนื้อกันนะครับพี่ๆนี่นะครับ รายการหมายเลขที่13นี้ก็ขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับผม650บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับ650บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่13องค์นี้นะครับ พี่ๆสังเกตดูนะครับผมก็จะสภาพเดิมๆเลยนะครับพี่ๆผมได้พระมาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมอาจจะมีคราบอะไรติดอยู่ที่องค์พระนะครับผมก็เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมจากเจ้าของเดิมนะครับ หลังยันดวงเล็กนะครับผมวัดประดูฉิมพลีนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่13แล้วนะครับผมราคาแบ่งปัน650บาทเท่านั้นนะครับ ตอนที่เวลาลงกล้องแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมพี่ๆสามารถทักมาขอดูนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่14แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อแก้วนะครับผมวัดเครือวันนะครับพี่ๆ EP ก่อนหน้านี้นะครับผมจะลงเป็นหลังยันไปนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นหลังแบบนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม800บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับถือว่าเป็นพิมพ์ที่นิยมที่สุดแล้วนะครับผมเนี่ยนะครับ เนื้อจะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการหมายเลขที่14นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม800บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ สวยสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่15แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นพระปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม650บาทเท่านั้นนะครับผม650บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมพระปิดตาตุ๊กตาเล็กเนื้อผงเกสรนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม650บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ เป็นองค์เล็กๆนะครับผมองค์นี้นะครับถ้าได้ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญเหนือดวงนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ จะเป็นเหนือดวงรุ่นที่1นะครับพี่ๆเนื้อนวโลหะนะครับผมเห็นไหมครับผิวจะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเหนือดวง1กับเหนือดวง2นะครับผมจะต่างกัน5ปีนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆนะครับผมออกลุ้งๆนะครับ รายการหมายเลขที่ 16 นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ650 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวงนะครับรุ่นที่1นะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมเนื้อนวโลหะนะครับ ต่อโค้ดคำว่าสอสลาลอลิงตรงนี้นะครับผมนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมหลวงปู่พระมหาศิลานะครับผมปีพ.ศ. 2562 นะครับ อายุ 75 ปีนะครับผม ส่วนส่งแก้แปะนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 16 นี้นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 17 แล้วนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผม550 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ อายุ 82 ปีนะครับผมนะครับพ.ศ. 2503 นะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ สวยงดงามนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ 17 นี้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับ งดงามมากๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 18 แล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับผมพระผงสุพรรณนะครับผมกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับผมนะครับ รายการหมายเลขที่ 18 องค์นี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ FC ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเนี่ยนะครับผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่ 18 นี้นะครับผม นี่นะครับเมื่อกี้ภาพอาจจะตัดไปต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่ 18 แล้วนะครับผมพระผงสุพรรณกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผม 1,200 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับผมแล้วก็จะนำใบประกาศนียบัตรนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม และนี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระผงสุพรรณนะครับผมกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับผมจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นประเภทเบญจภาคีนะครับผมรายการที่ 82 นะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในงานประกวดในการประกวดเบอร์นะครับผมองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 19 แล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญนะครับผม หลวงพ่อโสธรนะครับผมเมืองฉะเชิงเทรานะครับ เป็นปีพ.ศ. 2460 นะครับพี่ๆอยู่ในกล่องแบบนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่ 19 องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆ700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมปีพ.ศ. 2460 นะครับ พระพุทธโสธรนะครับผมเมืองฉะเชิงเทรานะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆอยากให้พี่ๆนะครับ ได้องค์พระที่ถูกใจนะครับผมไปเช่าบูชากันนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่ 19 แล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่ 20 นะครับผมอันนี้จะเป็นพระสมเด็จหลวงพ่อแดงนะครับผมวัดเขาบันไดอิฐนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จยานวิราชนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมเนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ เป็นพระสมเด็จนะครับผมหลวงพ่อแดงนะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามนะครับ ด้านหลังนะครับผมจะเป็นหลังยันนะครับ ราคาแบ่งปัน500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ 20 นี้นะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จหลวงพ่อแดงนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 21 แล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับพี่ๆเนื้อผงใบลานนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมสำหรับพระ ปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเนื้อผงใบลานนะครับ นี่นะครับด้านหลังจะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับผม วัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมสวยสวยเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยงดงามครับผม500 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ 22 แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผม เป็นหลังยันนะนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นนะครับผม600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเสียงรบกวนอาจจะเยอะหน่อยนะครับผมต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับ นี่นะครับผมเป็นปิดตานะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับ พิมพ์ปลดหนี้นะครับพี่ๆหลวงปู่โต๊ะนะครับผม หลังยันนะนะครับผมนี่นะครับอักขระอักษรนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปัน600 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการที่22นี้นะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่23แล้วนะครับผมองค์นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่นะครับเหรียญพ่อเงินเหรียญขวัญถุงนะครับผม100,000นะครับผมนี่ครับองค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะครับผม สภาพผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะครับผม สวยๆเดิมๆนะครับผมนี่นะครับพี่ๆดูเนื้อความเก่าความเดิมนะครับผม เหรียญขวัญถุงนะครับพี่ๆงดงามมากๆนะครับผมดูผิวกันนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับขององค์นี้นะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผม700 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่24แล้วนะครับรายการรองสุดท้ายนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเจริญพรล่างนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับผมอิสริโกนะครับรายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ700 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับผมปีพ.ศ. 2517นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม หรือว่าเหรียญการสร้างศาลาการเปรียญนั่นเองนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ ลงกล้องให้ดูกันในชัดๆเลยนะครับผม เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับหมายเลขที่24นี้นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับผมเจริญพรล่างนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆรายการนี้ครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่25นะครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับผมวัดบางกระพร้อมนะครับผมปีพ.ศ. 2488นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผม เป็นหมายเลขที่25นะครับผมใน EP นี้นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผม700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผมอันนี้ลงกล้องอาจจะ แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ อายุ77ปีนะครับผม ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของหลวงพ่อนะครับ ลาภผลพูนทวีนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญนี้นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมวันนี้จะเป็นรายการที่25นะครับผมรายการสุดท้ายใน EP นี้นะครับ ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจถูกใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผม 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมถ้าหากมีการผิดพลาดประการใดนะครับผมให้ข้อมูลผิดพลาดหรือว่าจะเป็น เสียงรบกวนนะครับผมต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับท่านใดสนใจรายการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมก่อนที่จะสั่งเช่าบูชานะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผมที่สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ